สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่อง algorithm Tachycardia นะครับผม เราจะมาเล่าผ่านเพลงของ เต๋าภูศิลป์นะครับ ก้อนขี้ฟ้านะครับผม บางคนก็จะ ถามว่า มึงจะร้องทำไมนะครับ <laughs> ก็เอาง่ายๆครับ ก็คือ เราจะจำเนื้อเพลงได้เร็วกว่า จำบทเรียนเสมอนะครับ ผมก็เลยลองเอาบทเรียนเนี่ยมายัดใส่ในเพลงดูนะครับ มันจะช่วยทำให้เราจำได้ดีขึ้นไหม เดี๋ยวมาลองฟังดูนะครับ ก้อนขี้ฟ้านะครับผม ก็ลองไปฟังต้นฉบับดูครับ เขาร้องไว้เพราะอยู่ อันนี้ผมก็แปลงเนื้อมั่วๆเอานะ หัวใจเต้นไวมากกว่า150หน ถ้าเกิดกับคนก็ต้อง identify Maintain airway ติดมอนิเตอร์ให้ไวก็ตามหมอตัวเฮา ที่ยังต้องคิดต่อ ที่ยังระวังเฝ้า ก็เพราะว่าเฮาต้องแยก unstable ไง เจ็บหน้าอกนอนราบบ่ได้ BP drop เอิ้นบ่มื่นตา ต้องได้เตรียมเครื่อง defib มาทำ synchronize เป็น SVT น้อยๆใช้50ถึง100 AF ค่อยๆ120ถึง200 จูล เข้าใจสถานการณ์ EKG นั้นเป็นจังใด แต่ถ้า VT ต้อง100จูลมั้ง ถ้าเป็น torsades ต้อง defib ไง อย่าลืม sedate ก่อนสิเฮ็ดไป จังบ่เจ็บไงนะ พอดูแล้วสายห้าอย่างบ่มี บัดทีนี้แยก narrow กับ wide บอกเจ้าของไว้เป็นวิธียามใดต้องให้คอดาโล150 มิลลิกรัม บวกน้ำ50ถึง100แล้ว drip ค่อยๆให้มากกว่า10นาที นะครับ ก็ <laughs> รู้เรื่องไหม <laughs> เป็นการทบทวนไปในตัวนะครับผม แต่พอมาร้องใส่เพลงแล้วมั่วชิบหาย <laughs> ก็จะมีบางคำที่แบบว่าไม่ตรงนิดหน่อยครับ เพื่อความคล้องจองของเพลงนะครับ ถ้า QRS บ่กว้างปานใด เป็น narrow ไกลๆสายตา สิขอเอา EKG มาตรวจคืนหัวใจ ต้องทำว่าเก่าน้อยๆให้เผาลดน้อยๆ ถ้ายังบ่คอยจังให้อะดีโนซีน เข้าใจสถานการณ์ ฉีดยาแล้วยกแขนตามให้ไว 6 มิลลิกรัมยังบ่มีหวัง ถ้าหมอต้องการสิให้ต่อไป ต้องเตรียมยาไว้เลยอย่างไว้ 12 มิลลิกรัมเด้อนาง ต้องทบทวนบ่อยๆ อ่านมือละน้อยๆ อย่าได้ใจลอยให้ความรู้หายไปนา พร้อมรับสถานการณ์ บอกว่ามันสิเกิดขึ้นมองใด ยิ่งเฮายิ่งอ่านยิ่งมีความหวัง จึงมีแนวทางดูแลคนไข้ อ้ายขอแนมเบิ่งน้องอยู่ไกลๆ ให้กำลังใจนะ ก็จบแล้วนะครับ <laughs> รู้เรื่องกันไหม อาจจะทำให้จำยากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะครับ <laughs> ก็ขอสวัสดีครับ แค่นี้นะครับผม